สวัสดีครับ วันนี้ก็เรียนท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนด้วยวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติ ก็มีหลายอย่างที่เป็นมาตรการที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ หลายอย่าง ให้ทันต่อสถานการณ์ในวันนี้ ผมกราบเรียนว่าวันนี้สถานการณ์เหล่านี้เป็นสถานการณ์วิกฤตกับทุกประเทศในโลกทุกภูมิภาคในวันนี้ทุกคนทราบดีนะครับ นั่นหลายอย่างที่รัฐบาลใช้เวลาที่ผ่านมา ในช่วงที่ผ่านมาและเวลานี้ เราต้อง ปรับตัวให้สามารถรับมือสถานการณ์วิกฤตในด้านต่างๆด้วยนะครับ เพราะเราเป็นห่วงโซ่เดียวกัน ในหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะการค้าการลงทุนเศรษฐกิจต่างๆนะครับ รัฐบาลก็ขอใช้เวลาในเรื่องนี้ในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือเนื่องจากเทศกาลเดือนนี้เป็นเทศกาลลอยกระทง ซึ่งมีการ จัดงานไปบ้างแล้วล่ะนะผมก็ ด้วยความห่วงใยนะก็ขอให้ระวัง ในการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย นะในการลอยกระทงอย่าให้เกิด ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำ ในเมือง หรือทะเลต่างๆเหล่านี้นะก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับในการ ทำให้ปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย เรื่องต่อไปก็ห่วงใยสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้นะครับ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าฝนของเราบ้านเราประเทศเรา จะเริ่มจากทางเหนือภาคกลางแล้วก็ลงสู่ภาคใต้ ตอนนี้ก็ลงไปภาคใต้ ในส่วนของภาคกลางภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มลดระดับลงมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เร่งรัดในเรื่องของการ ดูแลเยียวยาช่วยเหลือนะการทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ขอบคุณภาคเอกชนประชาสังคมที่มาช่วยกันในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่รับความเดือดร้อนนะครับ มีการบริจาคมีการช่วยเหลือต่างๆมากมาย ก็ขอบคุณในทุกภาคส่วนด้วยมูลนิธิต่างๆนะครับ ก็เร่งระบายน้ำนะในที่กำลังลดลงในขณะนี้ ต่อไปก็คือเรื่อง การประชุม ช่วงนี้ผมกลับเรียนไปแล้วว่าผมจะมีการประชุมสำคัญอยู่สองอย่างด้วยกัน คือการประชุมอาเซียนที่กัมพูชานะครับ ในระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบสาม เมื่อกลับมาแล้วผมก็ต้องมาเตรียมการต่อในเรื่องของการประชุมเอเปกนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้นำทยอยเข้ามา ในช่วงก่อนวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ตรงโน้น นั่นก็เพียงแต่ขอความร่วมมือจากพวกเราทุกภาคส่วนนะครับ อะไรที่จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยในช่วงนี้ก็ขอขอแรงด้วยโดยเฉพาะยิ่งการเสนอข่าวต่างๆนะครับ ก็อย่าให้มีผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับ ผมถือว่าการประชุมทั้งสองอันนี้เป็นการประชุมที่สำคัญ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้ ทุกภูมิภาคทุกประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนอย่างที่สุดในขณะนี้เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร ให้การประชุมนี้เกิดขึ้นอย่าง เรียบร้อยปลอดภัยมีความคืบหน้า นะครับเพราะหลายๆประเทศก็ต้องการที่จะมาลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะครับโดยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายหลักสำคัญเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกคนได้คำนึงถึง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราทำให้การประชุมนั้นมีปัญหานะ ก็ขอร้องไปยังบรรดากลุ่มต่างๆด้วยนะครับก็ขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังด้วยแล้วกันนะ เรื่องการเมืองผมยังไม่มีความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องของสื่อของข่าวที่ออกมากันทั้งหมด นะครับวันนี้ผมขอให้ความสำคัญกับการประชุมของผมก่อนนะประเทศชาติผมให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่านะขอบคุณนะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของภารกิจจะถึงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะมีการประชุมกัน ใน สามส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับเริ่มต้นก็คือจะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีนี้นะครับที่สิบพฤศจิกายน แล้วก็จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันอาทิตย์ที่สิบสามพฤศจิกายนซึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็น ประธานในการประชุมผู้นำเรื่องแผนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ไทยนะครับที่เรียกกันสั้นๆว่า ไอ เอ็ม ที จี ที อินโดนีเซียมาเลเซีย Thailand Growth Triangle อันนั้นก็จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีวันแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางถึงกัมพูชาแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการประชุม ในส่วนของคู่เจรจาด้วยนะครับก็คือจะมี จีนสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลียและสหรัฐแล้วก็แคนาดานะครับรวมถึงสหประชาชาติมาร่วมประชุมในการประชุมอาเซียนครั้งนี้ด้วยแล้วก็จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามบวกสามก็คือจะบวกกับจีนกับสาธารณรัฐเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นที่จะประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกด้วยนอกเหนือจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีแผนกำหนดการที่จะหารือกับภาคส่วนต่างๆของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของรัฐสภาเยาวชนแล้วก็ภาคธุรกิจด้วย ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นการประชุมเอเปกนะครับซึ่งก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไป เปิดนะครับในส่วนของนิทรรศการนิทรรศการ บี ซี จี นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยพยายามที่จะนำเสนอในหัวข้อหลักในการที่จะประชุมนอกเหนือจากธีมเรื่องของ Open Connect Balance นะครับการเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลแล้วเนี่ย บี ซี จี ก็จะเป็นหนึ่งหลักในการที่ประเทศไทยจะนำเสนอนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับท่ามกลางอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไปแล้วความท้าทายใหม่ๆของโลกในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ supply chain disruption หรือว่าปัญหาเรื่องของห่วงโซ่อุปทานที่มีอยู่ในปัจจุบันรวมถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับในส่วนของมหาอำนาจต่างๆรวมถึงปัญหาความขัดแย้งที่ทราบกันอยู่ว่ายังคงมีต่อเนื่องในส่วนของรัสเซียและก็ยูเครนเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการที่ประเทศไทยจะมีโอกาสสำคัญนะครับที่จะแสดงบทบาทในการที่จะกำหนดทิศทางในเบื้องต้นแล้วก็ให้ขอความร่วมมือนะครับจากนานาประเทศในเรื่องของประเด็นต่างๆที่ผมได้เรียนไปทั้งหมดเพื่อที่พยายามที่จะตอบโจทย์ประเด็นปัญหาต่างๆเพื่อให้คลี่คลายได้โดยเร็ว ซึ่ง ปัจจุบันนะครับว่าจะมี ผู้ที่จะเข้ามาร่วมประชุมนะครับณตอนนี้ที่สามารถที่จะ ให้ความคืบหน้านะครับก็คือจะมีผู้นำเขตเศรษฐกิจสิบห้าเขตเศรษฐกิจนะครับที่จะมาร่วมประชุมด้วยตนเองส่วนอีกห้าเขตเศรษฐกิจก็จะส่งผู้นำมานะครับซึ่งบางประเทศก็ได้มีการประกาศไปจากต้นทางแล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ในส่วนของเกาหลีใต้ ในส่วนของมาเลเซีย เม็กซิโกแล้วก็จีนไทเปนะครับห้าเศรษฐกิจห้าเขตเศรษฐกิจนี้ก็จะส่งผู้แทนมาและขณะนี้เราก็ยังรอยืนยันอีกหนึ่งประเทศนะครับก็คือประเทศรัสเซียที่ยังไม่ได้ตอบรับอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งการที่จะเข้ามาร่วมการประชุมในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะนำเสนอในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน บี ซี จี แล้วก็ในส่วนที่เราต้องการที่จะแสดงศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะ มีการประชุมครั้งนี้ที่สำคัญคือเป็นการพบหน้ากันระหว่างผู้นำนะครับจากหลายเขตเศรษฐกิจในครั้งแรกในรอบสามปีเลยทีเดียวที่มีการรวมตัวกันมากขนาดนี้และอย่างที่เรียนตอนนี้สิบห้าเขตเศรษฐกิจตอบรับมาแล้วว่าจะมีผู้นำของเขามาร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของการที่จะมีการต้อนรับนะครับ ผู้นำ สามประเทศที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับในช่วงระหว่างการประชุม เอเปกนี้ด้วยนะครับประเทศแรกก็คือในส่วนของ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับจะมาที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับก็คือนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีก็จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลและก็ส่วนที่สามนะครับก็คือ เจ้าชายมุฮัมมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอุดนะครับมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียก็จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยเพราะฉะนั้นสามประเทศนี้นะครับจะมีการต้อนรับที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะมีการหารือแบบเต็มคณะนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะมีการจัดเลี้ยงด้วยที่ทำเนียบรัฐบาลในส่วนของสามประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับก็ขอให้ ในช่วงจากนี้ไปนะครับโดยเฉพาะช่วงวันจันทร์หน้าเป็นต้นไป ให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพเพื่อที่จะให้ต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาได้เห็นศักยภาพของประเทศไทยในการที่จะเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถเป็นประเทศที่สามารถที่จะ เข้ามาเพื่อที่จะลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนใดก็แล้วแต่นะครับที่ตอนนี้เราเองได้พยายามที่จะดึง นักลงทุนเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆที่รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมไว้ในขณะนี้นะครับต้องถือว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับมีการเตรียมในส่วนของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งแต่การต้อนรับผู้นำจนกระทั่งถึงเรื่องของการประชุมในสถานที่ต่างๆนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเนื้อหาสาระที่จะมีการประชุม ไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการที่จะมีการ ทำให้ ทุกๆประเทศนะครับได้มีความประทับใจด้วยการจัดกาล่าดินเนอร์นะครับของที่ระลึกรวมไปจนกระทั่งถึงสิ่งต่างๆมากมายที่มี โปรแกรมสำหรับคู่สมรสด้วยที่ได้ดำเนินการนะครับในส่วนของความปลอดภัยทางรัฐบาลก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้ไว้พร้อมในทุกๆส่วนแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็มีการซักซ้อมความเข้าใจกันจนตอนนี้สามารถที่จะบอกได้ว่ามีความมั่นใจนะครับนอกเหนือจากที่จะทำให้ส่วนต่างๆได้มีความพร้อมแล้วเนี่ยในส่วนของเรียกว่าเป็นส่วนหน้านะครับของทางด้านแต่ละประเทศได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะดูความพร้อมเพื่อที่จะกลับไปรายงานกับทางด้านผู้นำของเขา ซึ่งณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่พอใจนะครับของทางด้านต่างชาติที่ได้เข้ามาเห็นการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยณปัจจุบันก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเตรียมตัวที่จะต้อนรับ ผู้นำนะครับแล้วก็คณะที่จะเข้ามาหาตอนนี้สำหรับผู้สื่อข่าวนะครับ ต่างชาติที่ได้ลงทะเบียนที่จะมาทำ ข่าวแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทางด้านการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกตอนนี้มีมากกว่า สองพัน คนแล้วนะครับที่ได้ลงทะเบียนมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เตรียมที่จะ เผยแพร่นะครับในเรื่องของเนื้อหาการประชุมแล้วก็เผยแพร่สิ่งดีๆที่ประเทศไทยสามารถที่จะนำเสนอเพื่อที่จะเป็นสปอตไลท์นะครับให้ทั่วโลกได้เห็นในช่วงระหว่างการประชุมเอเปกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะมาในช่วงระยะเวลาอันสั้นอันใกล้ที่จะถึงนี้ครับนะครับ